ด่วน วาย จี ประกาศแล้วนักร้องซุปตาร์ไม่ต่อสัญญาค่าย จีดราก้อน แยกกับ วาย จี Entertainment อย่างเป็นทางการ โดยในวันนี้ ยี่สิบ ธันวาคม ในที่สุด วาย จี Entertainment ก็ประกาศการลาออกจากค่ายเพลงอย่างเป็นทางการของ จีดราก้อน หลังจากการคาดเดาเกี่ยวกับการต่อสัญญาของเขา หลัง จีดราก้อน ตกเป็นข่าวตามข้อกล่าวหาเรื่องยาเสพติด ซึ่งตำรวจก็ได้เคลียร์เรียบร้อยแล้วว่า จีดราก้อน เป็นผู้บริสุทธิ์ ในการแถลงการณ์บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของวง Big Bang วาย จี ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า จีดราก้อนเป็นหนึ่งในสมาชิกที่โดดเด่นของเรานับตั้งแต่เปิดตัว Big Bang ในปี สองพันหก มันเป็นเกียรติที่ได้ใช้เวลาที่ผ่านมากับเขา และขออวยพรให้จีดราก้อนอย่างจริงใจสำหรับก้าวต่อไป ทั้งนี้จีดราก้อนเพิ่งตกเป็นประเด็นเชื่อมโยงกับค่าย Galaxy Corporation ซึ่งจะลงเอยหรือไม่ก็ต้องรอติดตามต่อไป